บายดี มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับผม ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ทั้งเคลียร์พื้นที่ไปนำทั้งตั้งเวทีไปนำพี่น้อง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ หลังปั๊มปตท ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับ สำโรงใต้ สถานที่ดีโพดกว้างโพดแต่ว่า ปัญหาคือฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ เทิงเพิ่นบ่ได้เคลียร์นี่ไว้ไหมครับ ผู้จัดผู้เจ้าภาพ เพิ่นบ่เตรียมบัน พื้นที่ไว้ไหม เพิ่นของแต่มาเคลียร์วาง เจ็ดโมงนี่ไหมครับเจ็ดโมงแปดโมงนี่ไหม ทีมงานเราได้มาเก็บอันไม้เก็บเหล็กเก็บหยังซอย ตอนนี้ลงของตั้งฮ้านแล้วครับจังไดก็ต้องเล่นต้องแสดงครับ ลงแล้วครับเป็นคือจั่งเอาบุญบั้งไฟล่ะลางหม้อง เป็นขี้ตม มื้อเช้าทีมงาน ทีมหนึ่งทีมประดับว่ามาฮอดแต่เช้ามาหาย่างจับอึ่งอยู่นี่ได้ โอ้ยบ่เป็นโลพุ่นติว่าซั่นว่า นี่แหละครับทั้งเคลียร์ไปนำ ทั้งลงของไปนำปรับสถานที่ไปนำ มื้อเช้าคือจั่งหนาวพุ่นบัดนี้ร้อนเด้บัดนี้พี่น้องแดดร้อนร้อนแดดบ่แรงมื้อแลงสินำอีกเท่าใดบุ เอาคันได้ตั้งได้อันนี้แล้วก็อย่าฟ้าวตกมาใส่ต่อฝนก็ได้ ให้ได้เล่นได้แสดงกัน พุ่นหกทุ่มตีหนึ่งคันสิตกก็จั่งตก มื้อเช้าก็เทิงตกเทิง เก็บเวทีแข่งฝน แต่ว่าโชคดีมันมันเป็นลานปูนครับมันเฮ็ดง่ายแหน่จักหน่อย มื้อนี้ทีมงานเวทีเราบ่มันขาดสองคนเป็นซุมหนึ่งไข้ ซุมหนึ่งเมียบ้านกับผู้หนึ่งมื้อเช้านี่ ว่าถูก มื่นเหล็ก ขาเคล็ดว่าซั้นว่าก็เลยขอลาพัก สถานที่ครับ เดินมันพอดีเป๊ะเลยล่ะล่ะเดินน่ะแต่ว่ามันมีน้ำมีขี้ตมแหน่จักหน่อยคันบ่ตกมาซ้ำนี่ ฮอดมื้อแลงก็ถือว่า มันก็สิได้อยู่ดอกโอเคดอกเพราะพื้นที่ แดดออกมาจักหน่อยก็แห้งแล้วน้ำครับ บ่หล่ม พี่น้องบ่หล่มแต่ก็มีน้ำแห้งอ้อเจาะแอะแจะ ฝนแรงคักโพดเมื่อคืนนี่ครับ ผู้ข้าแล่นรถมาแถว ถนนเทพารักษ์มาสำโรงมาฮอดแยก ปู่เจ้านี่ป๊าดน้ำว่ามันวังเพียงหัวเข่าล่ะพี่น้อง มอไซค์ได้ขี่ขึ้นฟุตบาทเอา ดับก็มี รถ รถแท็กซี่รถเก๋งดับเสี้ยวซะเครื่อง ถูกน้ำ ของแต่ฝนแรกหนึ่ง คือท่วมคักแท้บุนี่มื้อเช้านี่ ถ้าแม่นช่วงเข้ากลางฤดูฝนคักสิคิดจั่งใดล่ะเนี่ย ระบายบ่ทันแล้วมั้งพี่น้อง โอ้บางนั้นมาใส่ถุงเท้าขาวมาคือจะไปถืออันป้ายแห่บั้งไฟแท้เนี่ยเอา เป็นหยังอีกมาใส่ถุงเท้าขาวคือสิไปอันถือป้ายแห่บั้งไฟแท้ โอ้ยเฒ่าผีปอบเอ้ย เออ โอ้หมอหมอลำหมอลำเก่ามาตั้งหันนะ นี่ ว่าแม่นว่ามันแต่งสุดไว้มื้อแลงมื้อแลงขึ้นลำเลย ต้องตั้งไว้ที่ต้องขึ้นย่านบ่ทันพะนะ โอ้ย มีแต่แนวสิเป็นเนาะทีมงานข่อยก็ได้ สร้างแต่ตำนานอยู่เนี่ยเว้ย สิบ่ได้ยก สิบ่ได้ยกฝาท้ายขึ้นสิเอาทิโกะยามถอยมันสิค้ำหินนะ โอ้ยเอ็มร้อยบ่ต้องซื้อแล้วมื้อแลงเขาสิมาแจกอยู่ เออมื้อแลงนี่ล่ะ
มื้อแลงมายามใดบัดนี้
จักว่า เขาสิมาแจกอยู่ สถานที่พี่น้อง สถานที่
ค่าแล้วเนาะ
เออต้องคิดค่าแล้ว แต่ว่านี่ทีมเวทีถ่ายได้ท่านนี่ครับถ่ายได้กล้อง
เรื่องขี้ตมพี่น้องเอ้ย เอาตะเกียบตะไถออก แล้วเพิ่นก็สิปรับไปเรื่อยๆแหละครับมันสิดีขึ้นอยู่ดอก พอสวยมากมันก็สิแดดเนาะเอิ้นมันแดดแล้วก็สิแห้ง
ฟังพุ่นแล้วโลดอ่ะ
เอาพี่น้อง แดด ฝนก็ได้แข่งแดดแห้งก็ได้ผ้า น้ำแกงก็ได้ลอยคือว่าล่ะครับ มันว่าใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทงตัวพี่น้องเอ้ย ถ้ามันผู้ขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดง ถ้าได้ลงเล่น กะลงสาให้มันม่วน เพิ่นว่าซาได้ลงกวนกะกวนสาให้มันขุ่น กวนขุ่นแล้วซิวกุ้งหากสิงอมดอกคำโบราณเพิ่นว่า เฮ็ดอีหลีว่าซั่นว่า ผู้ลางคนว่ามันมีแต่ตายแต่เว้าแต่พ่อใหญ่วันคือบ่เฮ็ดแนวว่า ก็ บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง เพราะว่าตอน ที่แรกผู้ข้าก็อยากเฮ็ดอยู่ในเวที ไปถามกับหัวหน้าเอ็นดีแล้วว่าเรามันเต็มพอคนไหม คนมันพอดีพิกัดของเพิ่นไหมก็สิบ่ได้เฮ็ดซอยล่ะก็มีแต่สิเว้าสิถ่ายให้พี่น้องได้ฟังนี่ล่ะ เพิ่นเอาคนส่ำนั้น ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดนำอยู่ เพราะว่ามันมาในทีมเพิ่นแล้วเนาะ แล่นรถก็แล่นขนอุปกรณ์ของก็มาพร้อมกันกับทีมเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่ที่แรกอะ เคยถามเลาแล้วล่ะถามสองเที่ยแล้วเลาก็บ่ว่าจั่งใดก็เลย บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดซั่นล่ะครับเอาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นบางเที่ยบางโอกาส เฮ็ดบ่เฮ็ดก็อยู่ในทีมเดียวกันคือเก่าล่ะครับเนี่ย เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันได้ครับ บ่หลับบ่นอนเรา อันนี้เป็นอิหยังวะเป็นห้องพักเก่าวะคือหยังวะกัด แคมป์คนงาน ที่นั่นไปเมื่อไปอั่น อิหยังก็มุกดาหารน่ะก็เป็นแคมป์คนงานเหมือนกันคนงานเฮ็ดอั่นโรบินสัน อันนี้ก็ว่าเป็นแคมป์คนงานว่าซั่นครับ หลังปั๊มปตท ถนนปู่เจ้าสมิงพรายครับสำเขตสำโรงใต้ครับพี่น้อง เลยแยก เลยแยกสามแยกปู่เจ้าเข้ามาก็สิประมาณ ห้าหกโลนี่แหละพี่น้อง เลยแยกปู่เจ้าถนนสุขุมวิทมา ไปมาสะดวกทางนี้ก็ลงสะพานภูมิพลมาแล้วครับ สะพานกาญจนาภิเษกอะ ตนย้วยลงมาแล่นมาก็อยู่ซ้ายมือเลยครับเลี้ยวเข้าปั๊ม แม่นเลยครับเอามาม่วนนำกันมื้อแลง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมคลิปแรกของมื้อนี้ของ ของตอนช่วงตั้งเวทีครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้น